เราไม่นิยมทำความดีแต่เราไม่กระทำความชั่วเนี่ย คุณก็อย่าสร้างดราม่าด้วยเอานิสัยตัวเองหรือตัวตนที่แท้จริงมันผุดออกมา การโกหกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องพูดโกหกด้วยการกระทำเนี่ยครับอันนี้อันตรายมากเลยนะครับ ปากบอกไม่แต่ใจอยาก ผมอยากจะฝากแคปซูลกาลเวลาเนี้ย เอาใส่ไว้ในซิลิบัม ปึ๊บ ส่งไปถึงอนาคตข้างหน้าเป็น time machine นะครับส่งไป แล้วก็ให้ อี พี เนี้ยไปกระตุ้นไปเตือนจิตใจนะฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าเราลงสื่อโซเชียลไปแล้วห้าสิบปี นะมันจะอยู่ไปอีกห้าสิบปี นะจำเอาไว้นะทุกคนลงสื่อโซเชียลอะไรก็แล้วแต่รูปของคุณวิดีโอคุณทุกอย่างมันจะอยู่เป็นใน network ห้าสิบปีนะจ๊ะ คราวนี้ผมจะพูดนี้ ผ่านจากเวลานี้ไปอนาคตข้างหน้าอีกห้าสิบปีตอนนั้นผมคงจะไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วละมั้งไม่แน่ใจฮะหรือว่าอาจจะยังอยู่บนโลกใบนี้ก็เป็นไปได้ ผมอยากจะบอกว่าดราม่ามันยังไม่จบไปหรอกผมเชื่อว่า ไม่ว่ากี่รุ่นกี่รุ่นก็จะเล่นกระแสเนี่ย คือเกาะกระแสทำดราม่านู่นนี่นั่นขึ้นมาจริงบ้างไม่จริงบ้างเท็จบ้างไม่เท็จบ้าง สร้างขึ้นมาเพื่อให้โด่งดังบ้างเหยียบหัวคนอื่นทำให้คนอื่นเขาด้อยค่าต่ำคนอื่นเขาไว้กดคนอื่นเขาไว้เพื่อให้ตัวเองอ่ะค่อยๆปีนบันไดและเหยียบหัวคนอื่นเขาขึ้นไปสู่ในที่ที่สูงขึ้นหรือใช้ทางลัดพรรคพวกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในทุกๆอาชีพสาขาผมไม่ได้พูดว่าสาขาใดสาขาหนึ่งนะ ทุกอาชีพสาขาไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อะไร อยู่ที่ไหนอาชีพจะเล็กน้อยต่ำต้อยจนไปถึงสูงสุดก็ตาม หรือว่าคุณจะโดดเด่นที่สุดก็ตามนะครับผมบอกเลยสูงสุดคืนสู่สามัญทุกคนผมไม่เคยเห็นใครไม่ตายนะครับเท่าที่ผมเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นใครไม่ตายสักคนหนึ่งเลยผมเห็นตายกันหมดเลยค่อยๆตายทีละคนทีละคน เออนั่นแหละก็เลยอยากจะฝากไว้ว่า ให้เขาพูดถึงเราในแง่ที่ มันเป็นพลังบวกดีกว่า ต่อให้ว่า คนคนนั้นน่ะอาจจะแบบ ไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยแต่ความไม่โดดเด่นของเขาอ่ะมันมีเรื่องดีๆให้พูดไง ความไม่โดดเด่นของเขามันมีเรื่องอะไรให้พูดไง แล้วก็ ความไม่ ไม่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันความไม่โดดเด่นของเขามันอาจจะมีเสน่ห์ในตัวของเขาอ่ะแต่ผมเห็นตอนเนี้ย คือความสวยอ่ะ มันพัฒนามากเลยนะ เทคโนโลยีความสวยความหล่อเนี่ยมันพัฒนาไปได้มากเลย หน้า ไม่สวยไม่หล่อก็ทำให้สวยหล่อได้ด้วยฟิลเตอร์บ้างด้วยศัลยกรรมบ้าง จนไม่รู้ว่าโลกความเป็นจริงมันเป็นยังไงกันไปหมดแล้วตอนนี้ไอ้คนความเป็นจริงก็น้อยลงทุกทีแล้วก็ อยากจะหลีกหนีจากโลกอะ ที่แบบวุ่นวายอะ อืมแล้วก็อยากอยู่เงียบๆแบบ ไม่ยุ่งกับใครไม่ปรากฏตัวมากไม่ให้ใครมายุ่งด้วยไม่ให้ใครเห็นตัวตนที่แท้จริงคืออ่ะอย่างผมเนี่ยบอกเลย ไม่อยากเดินห้างเลยไม่อยากให้ใครเห็นตัวจริง <laughs> ประมาณเนี้ยอืมอยู่อยู่เงียบๆดีกว่าอะไรเงี้ยเออ อืม อยากจะพูดว่าเราอย่าไปเหยียบใครเขา อย่าไปทำดราม่าคุณรู้ไหมว่า ศีลห้าข้อเนี่ยเออเรายังไม่ได้พูดถึงข้อสุดท้ายนะไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยหมายถึงว่าการมอมเมาการทำให้คนอื่นเขาหลงผิดด้วยนะมันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเมาอย่างเดียวนะ มันเกี่ยวกับการทำให้คนอื่นเขาหลงผิดผิดทิศผิดทางหลงทิศหลงทางจากเรื่องที่มันต้องจริงกลายเป็นเรื่องไม่จริงไปไปทำอะไรให้มันบิดเบือนหรือมัน ไปอยู่ในสิ่งที่ fake news หรือเอ่อ ไม่รู้อะสร้างตัวตนจาก fake news อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ เอาความจริง อืมเอาความจริงแล้วก็ผมเห็นหลายคนหลายท่านที่ พยายามทำอะไรไม่รู้ นะครับนั่งพิจารณาจากข่าวไงอืมแล้วก็พิจารณาด้วยตัวเอง เพราะว่า ผมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่นั่งอ่านข่าวเหมือนทุกๆคนนั่นแหละครับ แล้วก็ อะไรวะเนี่ยฟีดข่าวเรื่องอะไรเนี่ยโอ้ไร้สาระ แต่ก็กดไปดู <laughs> เออกดไปดูพิจารณาเอ้าเขาทำอะไรกันเนี่ย อืมอืมเข้าใจละนี่คือการสร้างตัวตนชนิดหนึ่งเพราะว่า ไม่หยุดสักทีนึงไอ้ข่าวเนี่ย สร้างตัวตนอยู่นั่นน่ะ สร้างไปสร้างมา กลายเป็นทำลายตัวตนตัวเอง เหนื่อยข่าว <laughs> เมื่อกี้เปิดดูข่าวไง เหนื่อยใจจริงเลยก็ยังมีข่าวอยู่อีกอืมดราม่าอีกแล้ว เอออันนี้เขาฮิตกันเอาบ้างเลย เอาบ้างต่างชาติต่างชาติ ข่าวต่างชาติก็มาทำอะไรกันอีกทำอะไรกันอีกอืมพูดขึ้นมาพูดขึ้นมาแต่ผมขอชื่นชมต่างชาติที่มาในประเทศเราและทำตัวน่ารักน่ารักนะครับและรักประเทศไทยนะผมขอบพระคุณแทนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ขอบคุณพวกคุณมากๆนะครับถ้าคุณฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ คือผมจะไม่พูดภาษาอังกฤษไง ก็อยากให้สื่อสารเป็นภาษาไทยให้เขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง <laughs> เอางี้ดีป่ะพี่ ทีนี้ผมจะพูดอย่างนี้ก็คือว่า อืมต่างชาติที่น่ารักเขาก็มีนะที่เขาเข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยมาเที่ยวแล้วก็เขาศึกษาวัฒนธรรมเราก่อนที่เขาจะมาเที่ยวบ้านเมืองเราส่วนเราไปอยากไปบ้านเขาเราก็ไปศึกษาวัฒนธรรมเขาปรากฏว่าโดนขโมยของมั่งโดนอะไรมั่งเงี้ยแล้ว นะ <laughs> สารพัดอ่ะคือ เรียนรู้กันนะเรียนรู้กันซึ่งกันและกันบนโลกใบนี้จะได้สันติสุข <laughs> สันติสุขเกิดขึ้น เออเกิดสันติสุขเกิดขึ้นนะครับ แล้วคนไทยกันเองเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคุณต้องชื่นชมคนไทยด้วยกันเองคุณต้อง ไม่ ทำร้ายคนไทยด้วยกันเอง นิยมคนไทยด้วยกันเองที่ทำความดี น่ารักน่าสนับสนุน แล้วก็เสมอต้นเสมอปลายหน้าจอหลังจอเหมือนกันคุณควรจะไปสนับสนุนคนไทยแบบนี้นะ อืม นิยมชาวต่างชาติได้ไหมผมก็ว่า มันก็พอได้นะแต่ว่า แล้วคนไทยล่ะเราหลงลืมพวกเขาไปหรือเปล่า มันก็คืออย่างนี้ เอาเป็นว่า ผมยกตัวอย่างอะไรดี ผมจะฝาก แคปซูลกาลเวลานี้ ไปถึงอนาคตเพราะผมเชื่อว่า ในอนาคตอ่ะก็ยังคงมีคนที่ ดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่ในสังคมนะครับจะดีมากดีน้อยไม่ว่ากันนะครับแต่ขอให้ดี คือคนเลวก็ไม่เลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ อืม เขาก็มีเหตุผลของเขาอ่ะส่วนคนดีก็ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีเหตุผลของเขาไอ้คนที่อยากทำดีแต่ก็ไม่ดีและไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ชั่วก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเดินทางสายกลางนะ อันเนี้ยผมก็จะไม่พูดเรื่องเดินทางสายกลางอ่ะแต่ว่าอย่าไปติดซุงอย่าไปติด ระแนงตะข่ายสวะ ก็พอนะขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เหมือนกับที่เราขออำนวยพรอำนวยชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงให้ปกปักรักษาคุ้มครองคุณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไปมูนู่นนู่นนี่นั่นสารพัดแล้วก็บอกว่าให้เขาปัดเป่าบรรเทาทุกข์เรา นะครับดราม่าก็เหมือนกันคุณอย่าไปสร้างเลยกระแสดราม่า จงทำตัวเป็นนักศึกษาศาสตร์วิทยาคมนอกรั้วมหาลัย นะครับ ศึกษาทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่พยายามเปิดใจแล้วเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ไอ call center ต่างๆมาโกงเราหรือเปล่าหรือว่าไอ้พวกสร้างตัวตนแบบแปลกๆหรือว่าอืมใครสักคนนึงทำอะไรก็ไม่รู้พิลึกพิลึกอย่างเงี้ย เปิดใจแล้วก็เรียนรู้พวกเขา แล้วก็ดูอย่าเพิ่งไปต่อว่าอะไร คิดก่อนว่ามันคืออะไร เพราะว่า เอ่อ ใครสักคนหนึ่งที่เราไปต่อว่าแล้วเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเขาว่าเขาทำอะไรมา เราจะติดติดกรรมของเขาอะผ่านหน้าจอโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ต่อให้คนนั้นเขาจะสร้างตัวตนที่ไม่ดีขึ้นมา แล้วเขาพยายามให้ฟีดมันดันหน้าฟีดขึ้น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 อันดับอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้ดันอะไรนักหนา ดันทุลังทำความไม่ดีอยู่นั่นน่ะ ผมก็งงมากเลยทีนี้ ว่า อืมกำลังจะพังแล้วนะ สิ่งที่กำลังดันฟีดอยู่นั่นน่ะกำลังจะพังแล้วนะ พอเธอหยุดได้แล้ว เพราะว่าดราม่าที่มันจะติดขึ้นเทรนน่ะ ไม่ว่ามันจะติดเทรนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ เทรนนั้นเป็นเทรนของความ ที่แบบว่าสร้างความเจริญน่ะนะ <laughs> สู่ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นน่ะ เทรนแบบนั้นน่ะ ซึ่งผมว่ามันก็ทำยากนะ อย่างผมเนี่ย ออร์แกนิกเลย ไม่ต้องซื้อยอด ไม่โปรโมทอะไรทั้งนั้น คุณชอบคุณกด อืม คุณไม่ชอบเลื่อนฟีดไปเลย <laughs> ถ้าแบบไม่อยากดูไม่อยากรู้จักผมก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้อยากให้คุณรู้จักไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเอ็นดูขอบพระคุณครับ <laughs> ขอบพระคุณการติดตามทุกๆการติดตาม แล้วก็การคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะครับ แล้วก็ ผมอยากให้มันออร์แกนิก อยากให้คนที่เอ็นดู หรือคนที่เข้ามาฟังได้รับอะไรไปจากเราจริงๆ ได้รับพลังบวกไปจริงๆ แล้วก็ผมไม่ได้ต้องการไปติดเทรนอะไรไม่รู้ แบบที่เขาพยายามทำกันอยู่อ่ะ อืม ผมมองว่า ทำแบบนั้นอ่ะ มัน มันไม่ยาวนาน มันไม่ยั่งยืน แล้วเราจะอยู่ยังไงต่อไปในสังคม เพราะว่าไม่ได้ตายวันนี้พรุ่งนี้นะ เราต้องใช้ชีวิตไปอีก อายุเท่านี้เอง แล้วไปทำเทรนอะไรก็ไม่รู้ให้ไปติด Twitter มั่งไปติด X ไปติดอะไรไม่รู้ ฟิตฟัดฟุตอะไรเนี่ย อืม เยอะแยะมากมาย หลายแอปพลิเคชันเหลือเกินนะครับ แล้วมันก็เป็นกระแสเลวร้ายลบไปทั่ว วันนี้อาจจะยังไม่เป็นบาดแผลของคุณ นะ แล้วก็การทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วยังไม่ได้คิดติตองไต่ตองหรือปรึกษา ให้ดีอ่ะ ผมอ่ะกว่าจะเอา อี พี นี้มาคิดมาพูดกันได้เนี่ย ผมก็คิดแล้วนะว่าไอ้ Time Machine ตัวเนี้ยมันจะส่งไปถึง บุคคลต่างๆที่กำลังคิด ว่า เอ๊ะ ทำอาชีพอะไรดี เอ๊ะ สร้างตัวตนยังไงดี เอ๊ะ เอ่อ เราจะทำดียังไง เอ๊ะ เราจะทำไม่ดีเราก็กลัวบาป เอ๊ะ เรา เอ๊ะ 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 มันต้องมีความเอ๊ะเอาไว้น่ะดีแล้ว อยากให้ทุกคนได้ติดเอ๊ะ ไม่ใช่ติด เทรนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ติดฟีดขึ้นฟีดอะไรเงี้ยติดเอ๊ะเอาไว้นิดนึงว่าเอ๊ะ ถ้าทำไม่ดีมันจะ โดนแส้จากสวรรค์ฟาดลงมาเป็นฟ้าผ่าพังพินาศชีวิตอะไร แน่นอน หนึ่งฆ่าสัตว์ สองลักทรัพย์ <laughs> ฟังเอาไว้นะผมเห็นในใน ในฟีดอะ <laughs> ขึ้นมาเขาท่องไม่ได้ หนึ่งฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ อ่าผิดศีลในกามนะกาเมสุมิจฉาเนี่ยแล้วก็อ่าประพฤติผิดในคำพูด ทุกคำทุกอย่างทุกการแซะการเสียดสีการใส่ร้ายป้ายสีการไม่รู้จริงไม่รู้แจ้ง แล้วก็ มึนเมา มอมเมา หรือทำให้ผู้อื่นหลงผิดเข้าใจผิดนั่นคือการมอมเมาชนิดหนึ่ง หรือติดสิ่งที่มึนเมา มันพานไปถึงเอ้าเราต้องไปลักทรัพย์อุ้ยมันไฟกันเลยทีนี้เราไปลักทรัพย์เพื่อเราจะมามอมมอมเมาเราอยากจะได้ทรัพย์สินคนอื่นเขาไปฉกฉวยวิ่งราวคนอื่นเขามาหรือหลอกลวงคนอื่นเขาอุ้ยโอ้โหผิดเป็นกระจุกเลยค่ะนี่ <laughs> เนี่ยกรรมเลย กรรมเลย เป็นกรรมติดตัวคุณไปแล้วคุณก็ไม่รู้ตัวว่าเอ้าเราไปทำกรรมอะไรเราไว้เอ้าทุกคนทำไมเราถึงต้องเป็นอย่างนี้ คนที่ไม่ได้ทำเขาจะได้ดิบได้ดีเพิ่มขึ้นส่วนคนที่กำลังไปเกาะกระแส ของคนคนหนึ่งแล้วกำลังจะฉุดให้เขาลงต่ำเขาดันลอยตัวขึ้นไอ้คนไปฉุดเขาลงต่ำที่ทำกระแสเป็นในฟีดเพื่อจะทำดราม่า ก็ตกต่ำลงตกต่ำลงตกต่ำลงสุดท้ายแล้วบาดแผลตรงนั้นมันตอนนี้อาจจะยังไม่ติดตัวคุณแต่มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นครับ Bad Insight งงงงงงง Bad Insight หมายความว่าวันหนึ่งเมื่อคุณทำกระแส อะไรบางอย่างที่มัน ไม่ดีมันเป็นด้านลบมันเป็น แผล ไปทีละเล็กทีละน้อย แล้ววันหนึ่งคุณจะอยู่ในภาวะของ bad insight bad insight ความไม่ยินดีกับผู้อื่น มันจะเกิดขึ้นในตัวคุณ มันเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่งที่ เอ่อ ผมจะพูดว่าไงดี ผมขอใช้คำว่ามะเร็งทางอารมณ์กันละกัน มันจะเกิดมะเร็งทางอารมณ์ของคุณคุณจะไม่ยินดีกับใครเลยแม้แต่ตัวคุณเองมันเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่งมันยิ่งกว่าอะไรทั้งมวลเลยถ้าคุณจะเป็น bad insight เนี่ย ก็อย่าเป็นเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเกิดความไม่ยินดีกับคนนั้นคนนี้แล้วก็ไปพิมพ์กินกินกินเกียนใส่เขาอย่างเงี้ย เพื่อให้มันได้ยอด follow เพื่อให้มันได้ เอ่อ แสงสังเคราะห์ <coughs> โซลาร์เซลล์อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปทำตัวเหมือน แผงโซลาร์เซลล์หรือว่า เราจะต้องเติบโตด้วยใยสังเคราะห์แสงอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอย่าไปทำอย่างนั้น ถ้าคุณจะดีคุณจะดัง วาสนาคุณมีใครก็แข่งคุณไม่ได้ เชื่อผม อืมอย่างบางคนเนี่ย ผมว่านะ ถ้า เราก็ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของ ความอยากมีอยากได้ของแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหม แล้วผมก็มองว่า เราจะไปห้ามใครก็ไม่ได้ ก็ปล่อยเขามันไม่ใช่ธุระของเราแล้วก็คนที่มาดูช่องผม แล้วก็ได้แง่คิดอะไรดีๆกลับไปหรือได้มุมมองอะไรดีๆไปต่อยอดทำอะไรผมก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วย แล้วก็ อืมในมุมมองผมนะ ผมว่าการออร์แกนิกนี่มันก็ดีนะครับมันทำให้รู้ว่ามีคนรักเรา แบบไหนมีคน ค่อยๆชื่นชม เอ็นดูเมตตา รักเราแบบไหน อืม ถ้าเราเริ่มปั่น ยอด เริ่ม ปั่นกระแสเริ่ม ทำกระแสนิยม ที่ผิดๆหรือ ทำความ ก้าวกระโดดหรือเฟียสแบบแปลกๆแบบว่าดันทุลังนะครับผมว่ามันจะมีแต่พังกับพัง ส่วนคนที่เขาไม่ได้ทำร้ายใคร แล้วก็ เขามีมุมมองและความคิดไปในทางที่ดี แล้วเขาเข้าใจชีวิตของเขา ทุกๆคนมีเหตุผลหมดผมเชื่อว่าแม้กระทั่งคนที่ติดเทรนด์ ในรูปแบบที่ไม่ดี หรือเป็นดราม่าในประเด็นต่างๆในสังคม ไม่ว่าจะเป็นแคปซูลกาลเวลาตอนนี้ที่ผมกำลังจะ ให้ทางทีมงานเขาลงสื่อเนี่ย พอลงในสัปดาห์ไหนหรือว่าในวันไหนเดือนไหนปีไหนเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะต้องส่ง ไปถึงใครสักคนหนึ่ง ที่มาดูนะครับ แล้วก็ถ้าเขาได้แง่คิดดีๆแล้วเขาเอาแคปซูลกาลเวลานี้ไปใช้กับเขาให้มันเติบโตกับตัวเขาในทางที่ดีที่ถูกต้องอ่ะ ผมว่า คือ จุดจุดหนึ่งอ่ะพวกเราอ่ะสูงสุดคืนสู่สามัญทุกคนนะครับ ผมก็ต้องการความเรียบง่ายผมก็ต้องการ ความมั่นคง ผมก็ต้องการรับประทานอาหารผมก็ต้องการนอนหลับ ผมก็ต้องการดูข่าวเหมือนทุกคน ต้องการน้ำไฟ เอ่อ บ้านอาศัยที่อยู่เสื้อผ้านู่นนี่นั่นเหมือนกับทุกคน เพียงแต่ว่าความอยากมากน้อยอ่ะมันต่างกัน ก็ อืม ถ้าความออร์แกนิกของผมอ่ะมันจะทำทำให้ผมเติบโตช้ากว่าคนอื่นเขา ผมก็ยินดี เพราะว่าบอกแล้วไง แข่งบุญแข่งวาสนา แข่งไม่ได้ แต่ความดีไม่มีวันตาย ถ้าไม่นิยมทำความดี ก็อย่ากระทำความชั่ว ไม่อย่างนั้นคุณจะกลายเป็น Black Insight Black Insight มันเลวร้ายมาก ถ้าคุณได้เข้าไปเป็นแล้วเนี่ย ผมอะเวลานั่งดูข่าวจะวิเคราะห์แบบนี้ครับ สมมุติใครมีดราม่านะ แล้วเป็นดราม่าไม่ดีนะ ผมก็จะมองแล้วผมก็จะมองพิจารณาว่า อืม โอเค มันเป็นอย่างนั้นเอง โอเค มันเป็นอย่างนี้เอง แล้วก็ไม่น่าทำเลย <laughs> ในบางข่าวนะ ผมคิดในใจแบบไม่น่าทำเลย แต่ก็ต้องชื่นชม รู้สึกอย่างนั้นนะ โห ขึ้นฟีดกันกระจัดกระจายเลย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ อย่างเงี้ยครับ ก็ชื่นชมนะ ว่าสามารถทำให้ข่าวของตัวเองเป็นฟีดได้หลายๆวันเนี่ย แล้วก็งง มันจะเป็นความงึงงันงงเต็กของผมอะว่า เอ๊ะ อะไรอะ แต่ผมจะไม่ต่อว่านะ เพราะผมไม่เป็นชาว Black Insight ผมจะไม่เป็นชาว Black Insight ที่ไม่ยินดีกับคนอื่นอะ ผมยินดีกับเขาที่เขาทำตัวตน แต่มันผิดไง ก็ที่จะพูดเนี่ยก็คือมันผิด ทำตัวตนผิดๆอะ ผมก็แบบ โอ้ กุ้มใจ แต่ว่า อืม ไม่ ไม่รู้จะพูดยังไง อย่างเงี้ย ก็ต้องดูแล้วก็แค่พิจารณา แล้วเราเอามาคิดว่าวิเคราะห์แยกแยะว่าตัวเราจะต้องทำยังไงเนี่ย เราถึงจะอยู่ในสังคมต่อไปได้ เราจะถึงจะอยู่ในสังคมในยุคปัจจุบันและอนาคตยั่งยืน ผมจะมองในตัวแบบตัวตนแบบนี้มากกว่านะครับ ว่าจะอยู่ยังไงให้อยู่ในสังคมและชีวิตที่ยั่งยืนมั่นคง สิ่งที่พึงระวังก็คือ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณถูกใจ ขอให้คุณสั่นกระดิ่ง กดติดตาม ให้กำลังใจพวกผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นชาวออร์แกนิกไปด้วยกันนะครับ แล้วก็มี Insight คือ Good Insight ที่ดีนะครับ ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจนะครับ การกดอ่าถูกใจ แล้วก็การกดเป็นกำลังใจ สั่นกระดิ่ง กดติดตามนะครับ แบบออร์แกนิก ผมไม่ซื้อยอดไง ไม่มีตังค์ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตังค์เหรอ ผมไม่ซื้อยอดเพราะว่า มัน มันไม่ภูมิใจเออมันไม่ภูมิใจผมอยากเป็น good insight เป็นชาว good insight ไม่อยากเป็น bad insight ที่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายแล้วก็มานั่งกุมขมับ กับโลกใบนี้ทั้งใบเหมือนแบกภาระเอาไว้ทั้งใบนะครับ จง ทำความดี ถ้าคุณไม่ยินดี คุณก็อย่ายินร้ายกับคนอื่นเขา ถ้าคุณคิดว่าคุณทำความดีไม่ได้นิยมทำความดีไม่ได้คุณก็อย่านิยมทำความชั่วร้าย กับสัตว์สิ่งของคนมนุษย์ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จิตวิญญาณวิญญาณคุณอย่าไปสาปแช่งใครเขา นะผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ เป็นชาว Good Insight นะเราจะได้มีความสุขเวลาเรามองอะไรเราก็จะรู้สึกว่าอืมมันได้มีคติที่ดีๆเข้าสู่ร่างกายตัวเอง เราไม่ต้องเป็นมะเร็งในอารมณ์แบบ bad insight ถ้าเรา bad insight เมื่อไหร่เราก็เป็นมะเร็งทางอารมณ์อ่ะคุณอยากจะเป็นหรอ ฮะผมถามหน่อยมันก็พาคุณไปสู่โรคเครียดโรคนู่นโรคนี่โอ้โหพานพะโลเกเททับคุณแบบทับถมร่างกายคุณอ่ะ ผมว่า เอามะเร็งทางอารมณ์ออกไปจากชีวิตเราซะ แล้วก็เสพข่าวแบบมีสติดราม่าทั้งหลายที่ เหล่าชาวเน็ตทำ นะฮะแล้วก็ อย่าไปทำเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้ายินดีกับใครเขาไม่ได้ก็อย่าไปยินร้ายกับเขาประมาณนี้ก็คือว่านิ่งๆเอาไว้ จะไปพิมพ์อะไรก็เอี๊ยด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคิดก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าคนคิดดีทำดีพูดดี เราจะกลั่นกรองมาจากตรงนี้แล้วมันจะมีแต่ความยินดีแล้วก็เป็น good insight ให้กับคนอื่นเขาก็ขอให้เรื่องเล่าสองโลกแล้วก็ทุกๆคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะผม ขอบคุณและสวัสดีครับ